ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจก code ใน map All Star Tower Defense เนาะ อืม ก็แบบนี้นะครับ ก็เพิ่งอัปเดตไปช่วงประมาณ เก้าโมงนะครับ เก้าโมง เออ ประมาณนี้ ก็รูปโปรไฟล์นี่เป็นรูปโรเจอร์กับรูปหนวดขาวนะครับ เออ ซึ่งเท่มากๆเลยนะครับเนาะ ก็ก่อนจะรับชมคลิปเนี่ยก็ลืมกด like กดแชร์ กด subscribe ให้ผมเลยครับ มา เรามาใส่ code เก่าในอัปเดตก่อนๆก่อนนะครับ ส่วน code ใหม่ก็มีนะครับ หนึ่ง code เนาะ เดี๋ยวผมลองใส่ code เก่าดูก่อนว่าใส่ได้ไหม อันนี้ใส่ไม่ได้แล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เสียดายนะ code นี้มันได้เยอะเนาะ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ code นี้ก็ไม่ได้นะครับ แต่ code นี้น่าได้แล้วล่ะทุกคน อ้าว อันนี้ก็ไม่ได้ <laughs> โอเคเลย โอเคเลย ต่อไปนะครับ code นี้ อันนี้ได้แล้วแหละ อันนี้ได้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ เนาะ สี่ร้อยห้าสิบ gem นะครับ ต่อไปนะเป็น code ที่ต้องดูจากช่องยูทูบเบอร์นะครับ นี่นะครับ ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ gem แล้วก็ อี พี หกดาว หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยว code ทั้งหมดเนี่ยผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับใครที่ต้องการเนาะ ต่อไปนะครับ code นี้ได้ สี่ร้อย gem นะครับ รวมๆแล้วน่าจะได้ประมาณ สี่ code เนาะ แล้วก็ code ใหม่หนึ่ง code นะครับ code ที่มาในอัปเดตนี้เนาะ นี่นะครับผม ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ gem แล้วก็ อี พี หกดาว หนึ่งตัวนะครับ ก็คือเลยได้ อี พี หกดาวเนี่ย สองตัวนะครับ แล้วก็เพชรรวมๆแล้วประมาณ สองพัน บวกๆนะครับ เออ ก็เยอะมากเลยนะครับ สำหรับ code ที่ใช้ได้ในตอนนี้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ใส่เนี่ยก็อย่าลืมไปใส่กันนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับผม เจอกันคลิปต่อไปคนให้มีเนาะ บ๊ายบายครับผม <laughs> คลิปสั้นๆเนาะ เพราะว่ามันมี code แค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามี code ใหม่ผมจะหามาให้เนาะ หรือว่าถ้าผมพลาด code ไหนไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ